สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับมีพัสดุเข้ามากล่องใหญ่นะครับ นี่กล่องเบ้อเริ่มเลยนะครับแต่ไม่ใช่เรือดำน้ำแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยว มาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับผม เปิดลังมานะครับ นี่ เป็นชุดนะครับชุดมาสคอตนะครับ เจ้ากระต่ายสีขาว นี่เลย มีเสื้อมาก่อนนะครับ1ชิ้น แล้วก็ มีรองเท้านะครับนี่คือรองเท้า หนึ่งคู่นะครับโยนทิ้งไปมีอะไรอีก มีถุงมือนะครับถุงมือเจ้ากระต่าย โอ้ยมันเล็กจังอะ ใส่ไม่ได้เว้ย นี่ครับผมถุงมือ นะครับถุงมือเจ้ากระต่าย นะเอาออกก่อนนะครับ คือ แล้วก็นี่ครับหัวมาสคอตเจ้ากระต่าย โอ้โห นี่ครับงานงอกงานงอกนะครับ หัวมาสคอตนะครับบี้เข้าไปเลยเห็นไหมเนี่ย บุบลงไปเลยนะครับ ไม่รู้จะดันขึ้นมาหรือเปล่าด้วยนะ โอ้โหกระต่ายหัวบุบนะครับ เซ็งเลยเซ็งเลยนะ แล้วก็หน้าก็จะเบี้ยวๆหน่อยนะครับ แต่ไอ้หน้า เบี้ยวๆเนี่ยก็ยังพอโอเคนะแต่ไอ้หัวบี้ลงไปเลยเนี่ย ทำยังไงอะเนี่ย เซ็งเลยนะครับเวลาถ่ายรูป มันจะสวยไหม เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ ชึบ นี่ครับผม ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่งฟันลั่นนะครับวิ่ง งานสำชุกเนี่ย นะครับน่ารักน่ารัก เนาะ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ999 บาทนะครับ ตัววัสดุก็จะเป็นโฟมนะครับน้ำหนักเบาเนาะใส่วิ่งได้นะครับเพียงแค่ว่ามันจะไม่ค่อยมีอากาศหายใจนะเพราะว่ารูอากาศเข้ามีแค่ตรงนี้เอง2รูตรงลูกตานะครับ ก็เดี๋ยวผมไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวไปดูตอนแต่งตัวเสร็จนะครับไปดู รูปจริงๆกันดีกว่าเนาะว่าแต่งตัวแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงไป นี่นะครับก็คือชุดมาสคอตนะครับเจ้ากระต่ายโพนี่ไหม นะครับเนี่ยใส่เต็มๆแล้วนะครับแต่หัวมันบี้ไปหน่อยเนาะไม่น่ารักเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ซึ่งมองนะครับก็จะมองด้วยลูกกระตาตรงนี้สองข้างแล้วก็หายใจด้วยรูเล็กๆตรงนี้แหละครับ นะแต่เดี๋ยวจะเอาไปลองวิ่งดูนะครับว่ามันจะวิ่งไหวไหม นะครับเสียดายหัวบุบไปหน่อยเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับซื้อมาแล้วก็ต้องใส่ คลิปนี้นะครับก็เอาเจ้า มาสคอตกระต่ายนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันเนาะสนใจเข้าไปดูได้ใน Lazada นะครับชุดละ999 บาทนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ